สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ในแนวเกมสงครามนะครับ เป็นการรบนะ ตอนนี้เราก็ นี่คือตัวผมนะครับ ชื่อสนนนะ นี่คือหน้าตาของลูกน้องเรามีเลือดทั้งหมด34ดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับค่าได้จะได้ตัว เอ้ย เงินเดือนตัวนี้นะครับ มีคนตัวละ35 บาทนะครับ เงินเดือนเรา60นะครับ หรือไม่แน่ใจว่าค่าได้ปะ ค่าได้จะให้60 บาทหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน โอเคอันนี้ก็เหมือนกันนะ ตัวละเดือนละ35นะ นี่ก็เหมือนกันนะ อันนี้สามารถอัพได้แล้ว โอเคก็ผมอัพนะ นี่อัพไปตัวนี้นี่ ซื้อมาอัพดีกว่านะ สีอะไรเนี่ย สีฟ้า เยตู้ครับ สีฟ้าสงบศึกแล้ว เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง ตอนนี้สู่สีนี้นะ เฮ้ยสีฟ้ามาสงบศึกกับเราครับ เดี๋ยวไปดูก่อนนะ สีฟ้าสงบศึก ก่อนนะ นะครับว่าสีฟ้าสงบศึกจริงหรือเปล่า ถ้ามัน วิธีการเปิดศึกนะโอเคสีฟ้าสงบศึกกับเรา นี่นะตัวนี้จะหันจีนมากชอบ ซามูไรนี่ เบิกมาให้หมดเลย เออว่ะเอาตัวนั้นดีกว่า มาเป็น สนุกดี โอเคนะตอนนี้เรารวยมากครับ ซื้อกลับ ตอนนี้เอามาอัพได้ พอละเดี๋ยวทับเดินช้านะ มีทหารนะ มีทหารบ้างก็ได้นะ ผมว่าเดินช้าขึ้นไปแล้ว ชอบ900เนี่ย จะไม่เปิดครับตอนนี้เราอยู่ในช่วงไม่ค่อยจะตีใครนะ โอเค ตอนนี้ผมก็เริ่มเล่นจนมีเงิน400,000นะครับ เริ่มเล่นมาก็ไม่ใช่หาร10 20ตัวครับ ดูนะครับโก้งแบบนี้ พูดถึงนะครับ ตัวผมมีเลือด99นะครับนี่คือของที่ผมมีนะ เดี๋ยวจะไปดูนะเมื่อกี้เกมแนวหรือว่าวางแผน ทำสงครามนะ นี่นะ สีเหลืองยังเป็นศัตรูกับเราอยู่แน่เลย น่าจะใช่นะ ผมตีไปเลยก็กันเนาะ นี่จะได้ให้ดูด้วยนะครับ ถ้ามีคราบลามกจะขออภัยด้วยพอดีมัน โฆษณานะซึ่งไม่เกี่ยวกับเครื่องเลยเนาะ ก็ มาเลยนะ มันจะมีการสั่งคำสั่งนะครับ เหมือนมอนเมดแบน นะครับเป็นนึงครับรอทหารเราเสร็จกัน เราจะมีประมาณ90กว่านะครับ94กว่า โอเคนะครับสั่งทหารให้เป็นแนวนี้แล้วกันนะ จะได้แบบว่าดูมีระเบียบขึ้นนะครับ ถ้า สั่งชิงดาบคือ มันพลดาบจะโจมตีพลธนูจะยิงซ้ำนะครับ ถ้าปล่อยมือคือจะอยู่กับที่จะยิงเพราะพลธนูแต่ พลดาบจะไม่ยิงนะครับส่วนก้าวเท้าไป19คือเดินไป19อันนี้คือเดินไปเรื่อยๆนะตอนนี้เป็นการจัดทัพ จัดทัพเก็บปลาจัดทัพพลธนูจัดทัพเดินแบบว่าแตกกันนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นการควบคุมนะ คือจะควบคุมทหารไหน ก็ได้เป็นอย่างเดียวนะครับแต่ผมจะควบคุม ตอนนี้มันเหลือ7ครับเราเหลือ93เฮ้ยไม่บุกอะ โอเคนะ ผมหมดอธิบายไงเลยไม่ได้บุกมาช่วย นะ เหลือไว้สักตัวไหมเนี่ยเพื่อน เราเสียไปหนึ่งไม่เป็นไร ปั้นใหม่ได้ ไม่กลัวอยู่แล้วเว้ย เดี๋ยวจะทิ้งทหารมึงละ นี่คือของที่จะได้มา แล้วก็จะได้เงินด้วยนะ นี่คือเมืองเพื่อเราสีแดง เป็น นี่ทหารนะ ผมชอบตัวเรามากแบบว่า เดี๋ยวถอดหน้าให้ดูนะ นี่ถ้าใส่เป็นดาบมือจะเป็นดาบไหม แต่ผมชอบฝาเลยต้องใส่เป็นฝาเลย ดูไม่น่าเก่งค่ะ ฝาเนี่ยเดี๋ยว จะ ต้องถอดออกนะครับ นี่คือหน้าตาของเราเนี่ย ซึ่งเป็นหน้าตาที่ก็ไม่หล่อเลยเก็บ แล้วใส่หมวกไอ้นี่นี่ทุเรศมากครับ เป็นคนยังไงนะไปดูกันนะว่าเลือดเราเจอเท่าไหร่ทันที ไปดูกันนะ เราจะเหลือ60ทันทีนั้นแสดงว่า หมวกมันมีประสิทธิภาพนะครับ จะน้อยขึ้น แล้วก็มีส่วนของเลเวลด้วยนะครับ นี่คือเลเวล ตอนนี้ผมเลเวล13มีเลือด9นะครับ skill ดังนี้เลย skill อะไรไม่รู้นะครับ อ่านไม่ออก ก็ถ้า level up เมื่อไหร่มันจะเป็นตรงนี้นะครับเป็นแถบ ให้มาเป็นจำนวน9นะครับ ต่อเลเวลนะครับ ก็ต้องไปฆ่าคนนะครับ ปล้นนะครับพวกนี้ ลองมาบุกเมืองนะครับเอาทหารที่มันไม่จำเป็นทิ้งไป เห็นไหมครับ อันนี้มันก็ จะแบบส่งผมไปรบ อย่างนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ ศัตรูก็จะส่งมา6แล้วส่งไป4นะ นี่ก็ ผมก็เหลือจะ60ละโอเคจะ60ตอนนี้ผมเหลือ60นะครับ เหลือ20สถานีเหลือ18ตัว นี่เหลือ20นะ คนธนูมีทั้งหมดนะ เราประเทศกันไงแต่เป็นกันเลยคล้ายๆกัน แล้วก็คนนี้2นะ คนนี้2ตัว ทหารเรียบร้อยแล้วจะทำให้ เราวิ่งเร็วขึ้นนะครับ แต่ว่ามีทหารก็ยังกำลังดีเนาะ หาทหาร นี่สีฟ้า นี่สีฟ้าไม่มีตัวนี่อย่าสร้าง ศัตรู เดี๋ยวมันจะแบบว่ามีศัตรูรอบด้านนะครับ ก็สู้ได้อยู่แล้วนะ คนจะดูชั้นเอกไป สมัยชอบ60กับ ผมสู้ได้อยู่แล้ว ผมจะที่ตรงนี้ออกตอนนั้นคือแบบ คือไม่ต้องเดินทัพมาเจอกันนะครับโอ้จะต้องตั้งคำสั่งนะครับผม ทางนี้ผมจะไม่ตั้งทัพเก็บปลานะ ผมจะต้องทัพ เก็บปลาตอนนี้เก็บปลาใช้แนวบุกนะครับ แนวบุกเข้าตะลุยเมืองแต่ถ้าเป็นแนวตั้งรับถ้าเป็นแนวแบบว่าบุกไป ผมไม่ให้บุกนะครับถ้าบุกเราจะโดน ฝั่งนู้นยิงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ เป็นแนวนี้นะครับแล้วก็วางมือนะครับ ให้ศัตรู เดินมาหาเราครับเราต้องจัดการอย่างนี้นะครับ คนนะครับ ไม่มากกว่า 60 เมื่อนับรวมเรานะครับ ตั้งโล่ไว้นะครับ เราก็มีโล่เหมือนกันนะครับ ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ จะสั่งชาร์จเลยก็ได้นะ แต่ผมยังไม่ชาร์จ แต่จะจำนวนที่ศัตรูให้เหลือสัก 50 หรือ 20 ก่อนนะครับ ค่อยสั่งชาร์จ เพื่อลดการสูญเสียนะ แล้วก็มีการถอยหลังกลับด้วย ใช่ไหม เฮ้ย วางมือ วางมือ พอ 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 เฮ้ย ขอชีวิตที่เร็ว เนี่ย มันจะลดเร็วมากเลย ในการที่แบบอย่างนี้ครับ แต่ว่าก็ช่วยได้บ้างครับ ไม่มากก็น้อย โอเค ถึงเวลาแล้ว พี่น้องทั้งหลายของข้า พวกท่านต้องสู้ เพื่อ